เราต้องใจเย็นนะเหมือนที่บอกนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย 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 bet ไม่ถึงเออหนึ่งนาที free game เข้าเฉยเลยฮัลโหล ดวงมาอะไรมันจะดีขนาดนั้นเคมา สวย ผมยัง bet ไม่ถึงนาทีเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ว้าว มาตัววายมา มา ต่อเนื่องได้ไหม ไม่ต่อนะ ก็เป็นเกมฟรีนะก็โอเคสวยดิเคมาต่อ ไปอยู่แถวแรก ไม่มีตัวต่อนะมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะโอเค เป็นตัววายนะ กับ bet ละห้าสิบแล้วว่าจะดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ เหมือนเกมมันเข้าไวมันไม่ค่อยได้เยอะนะเห็นเขาบอกกันนะ ถ้าสมมติเกมมันแบบแตกไวอย่างเงี้ยมันเข้าฟรีเกมไวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเกมฟรีไป ตอนนี้คูณสิบนะยังเหลือสี่ฟรีเกมโอ้โหดอกนี้ไปดิเย็ดแค่หมื่นเก้ารู้เรื่อง เฮ้ย เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบนะ เย็ดแค่เอาเรื่อง อ่ะขอหมื่นหนึ่งได้ไหม มา มาดิโอเคแตกหมื่นแล้วนะตอนนี้เย็ดแค่กำไรมาที่เก้าพันรู้เรื่องเลิกไวอย่างเงี้ยบอกเลย อย่างนี้เลิกไวนะโอเคผมได้กำไรตามที่ผมตั้งเป้าไว้แล้วนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ผม bet ไม่ถึงนาทีนะบอกก่อนนะ bet เป็นเกือบนาทีเอ็นนาทีครึ่งนะแตกมาหมื่นสอง เจ็ดเค